ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องราวความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มนุษย์และสัตว์โลกนี้ต้องได้เจอ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน จนถึงเฒ่าถึงแก่ จนกว่าจะตายจากกัน แต่ถึงอย่างไรในยุคปัจจุบันนี้ ยารักษาโรคนั้นมีแพร่กระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง มีแทบจะรักษาได้ทุกโรค แต่หากจะพูดถึงสมัยก่อน สมัยองค์หลวงปู่มั่น สมัยนั้น สัก100 กว่าปีคืนหลัง จะถามถึงแค่ยาทานนิดๆหน่อยๆ ก็แทบจะไม่มี นอกเสียจากจะเป็นพืชสมุนไพร ยาสมุนไพร ที่จะมาช่วยบรรเทาอาการป่วยแค่นั้นเอง ในคลิปนี้ครับ จะมาพูดถึงเรื่องราวที่องค์พระอาจารย์มั่น และพระอาจารย์เสา ในขณะที่ท่านออกไปธุดงค์ที่ฝั่งประเทศลาว แต่ต้องไปเจอกับเรื่องราวของไข้ป่า หรือไข้มาลาเรียในช่วงนั้น เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ กลับไทยไม่ทัน กลับมาฝั่งไทยไม่ทัน พระอาจารย์เสาและพระอาจารย์มั่น รวมถึงสามเณรหนึ่งรูป ต้องจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำแห่งนั้น จนกว่าจะออกพรรษาถึงจะเดินทางกลับมาได้ ก็แน่นอนแหละครับ ในช่วงฝนตกแบบนี้ ไข้ป่า ก็เล่นงานพระอาจารย์เสาและสามเณรน้อย จนแบบนอนซมกันทั้งสองเลยทีเดียว ก็คงจะมีแต่องค์หลวงปู่มั่นเท่านั้น ที่ร่างกายยังแข็งแรง และยังไม่ได้ป่วย ในขณะที่อยู่ที่นั่นครับก็มีชาวบ้าน ได้นำผ้าบังสกุลมาถวายให้กับพระอาจารย์ทั้งสอง พระอาจารย์เสาก็เลยอยากจะตัดเย็บสบงใหม่นะครับ แต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าท่านอยู่ในอาการป่วยอยู่ ถึงจะทุเลาลงบ้างนิดหน่อย แต่ก็กลับมาป่วย แต่ก็ไม่พอที่จะทำให้การตัดเย็บสบงนั้นเป็นไปได้ พระอาจารย์มั่นจึงรับอาสาครับ ในการตัดเย็บ ก็ใช้มือล้วนๆ ใช้เข็ม ใช้ด้าย จนกว่าจะเสร็จเป็นสบงหนึ่งผืน ใช้เวลาถึง7วันด้วยกัน พระอาจารย์เสาในขณะที่นอนป่วยอยู่นั้น รวมถึงกับสามเณร ก็มีพระอาจารย์มั่นที่คอยปรนนิบัติแล้วก็ดูแล พระอาจารย์มั่นก็ฉุกคิดในใจว่า ถ้าหากเราอีกคนหนึ่งเป็นอะไรไปหรือป่วยด้วยกัน คงจะพากันมาตายอยู่ที่นี่ทั้งสาม ตายในพื้นที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอน ท่านคิดอยู่ประมาณนี้ ในขณะนั้น วันต่อมา ท่านอาจารย์มั่น ท่านก็เกิดป่วยตามตามกันไป ร่างกายเริ่มเจ็บออดออดแอดอาการป่วยเริ่มแสดงออกให้เห็น แต่ก็ไม่มีใครที่พอจะมาดูแลกันได้นอกจากพระอาจารย์มั่นเท่านั้นครับ พระอาจารย์มั่นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วท่านไม่มีทางเลือก หยุกยาที่จะนำมาฉันมากินนั้นแทบจะไม่มี ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่รู้ว่าจะหายามาจากไหน ชาวบ้านก็ไม่ต่างอะไรกันเลย เพราะว่าโรคไข้มาลาเรียในช่วงนั้น ถ้าหากใครเป็นแล้วร่างกายไม่แข็งแรงจริง ก็คือต้องตายกันเลยทีเดียว เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว พระอาจารย์มั่น ก็ตั้งจิตตั้งสติ คิดในใจว่า พร้อมกับอธิษฐานบอกว่าเรามาที่นี่ มาเพื่อปฏิบัติธรรม มาเพื่อหาโมกขธรรม อันเป็นทางบรรลุ ถ้าจะตายด้วยโรคนี้ เราจะเสียดายทำไม เราจะเกิด เราจะตาย เราจะเจ็บจะป่วย มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ หากจะตายในตอนนี้ ก็ไม่เป็นไร เอาร่างกายเข้าแลก ตาย ตายเพื่อสู้ด้วยธรรม ท่านก็เลยยอมตาย ว่าอย่างนั้นแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็นั่งลง พร้อมกับกำหนดจิตเข้าสู่สมาธิ ในระหว่างที่จิตของท่านเข้าสู่ความสงบในขั้นอัปปนาสมาธิ ท่านบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวระเบิดตุ้มออกมา และเหงื่อท่วมตัวเลยครับ เหงื่อทั้งหมดนี่ท่วมตัวไหลเหมือนกับมีใครเอาน้ำมาเทมาสาดใส่นะครับ อยู่สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นจิตของท่านก็คลายออก ท่านก็เริ่มรู้สึกตัวออกจากสมาธิ พอออกจากสมาธิแล้ว ก็มารู้อีกทีว่าร่างกายของท่าน อาการเจ็บป่วย อาการที่เป็นไข้มาลาเรียนั้นหายไปแบบปลิดทิ้ง ท่านจึงนึกในใจว่านี่คือธรรมโอสถ อันวิเศษที่จะหาที่ไหนไม่ได้ของพระพุทธองค์ หากจะตายก็เอากายเข้าแลกเลย ตายก็ตาย ไม่ตายก็ได้ดีแค่นั้น หลังจากที่ท่านพระอาจารย์มั่นท่านหายจากอาการป่วยแล้ว ท่านก็มีกำลังมีเวลาในการที่จะมาดูแลพระอาจารย์เสา และสามเณรน้อยผู้เก่งกล้าอีกคนหนึ่ง อีกรูปหนึ่งที่ตามไปด้วยกันนะครับ อาการของพระทั้งสองก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนหายเป็นปกติ หลังจากนั้นออกพรรษาเสร็จแล้ว ท่านก็พากันเดินทางกลับมายังเมืองไทย นี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับที่องค์พระอาจารย์มั่น ท่านได้ใช้เรื่องราวของธรรมโอสถ ในการรักษาโรคภัยที่เกิดขึ้นกับตัวเอง คือไม่มีทางเลือกแล้วที่จะหายาไม่มีอะไรอยู่กลางป่ากลางเขานะครับความเจริญรุ่งเรือง แถวนั้นไม่ต้องพูดถึง นะครับอัตคัดแน่นอน และอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นครั้งที่สอง ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่คือเป็นริดสีดวงในจมูก ในรูจมูกนะครับ เมื่อถึงอาการมันกำเริบนะครับอาการกำเริบคือนานๆเป็นทีหนึ่งก็จะรู้สึกเจ็บปวดทรมาน นะครับสักพักนะครับเดือน2เดือนมันก็หายไปแต่ก็กลับมาเปลี่ยนอีกอยู่อย่างนี้วนเวียนอยู่อย่างนี้ ในขณะนั้นท่านก็ใช้สติพิจารณาถึง โรคที่เป็นอยู่นะครับ พอพิจารณาเสร็จแล้วท่านก็รู้ว่าโรคที่เป็นอยู่นั้นเกิดจากกรรมที่ท่านทำในปัจจุบันนี้แหละ นะครับเมื่อว่าอย่างนั้นแล้วท่านก็เข้าสู่สมาธิอีกครั้งหนึ่ง กำหนดจิต นะครับไปที่โรคที่เป็นหรือความเจ็บปวดที่เป็น นะครับ ในขณะที่จิตเข้าสู่ความสงบอีกครั้ง ท่านรู้สึกว่ามีกาตัวหนึ่ง ครับมีกาตัวหนึ่งมาจับอยู่บนศีรษะของท่าน แล้วก็ฉกนะครับใช้จะงอยปากเนี่ยกาตัวนั้นนะครับคือฉกกัดกินจมูกของท่านพระอาจารย์มั่นจนหมดนะครับ ท่านพระอาจารย์มั่นก็ใช้จิตกำหนด ก็รู้ว่านะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในขณะทำสมาธิ พอท่านออกจากสมาธิ อาการที่เป็นโรคริดสีดวงจมูกนั้นก็หายไปเช่นกัน นะครับ นี่คือความอัศจรรย์ของธรรมโอสถ นะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ นอกจากพระอาจารย์มั่นแล้ว หลายคนคงจะได้เจอเรื่องราวต่างๆมากมาย โดยเฉพาะพระกรรมฐาน นะครับที่ชอบปฏิบัติ ท่านชอบออกไปธุดงค์ต่างๆเมื่อเจอโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่มีอะไรที่จะช่วยได้นอกจากธรรมโอสถเท่านั้น นะครับอย่างเช่น องค์หลวงปู่จรัญทิตธรรมโมแห่งวัดอัมพวัน นี่ท่านก็ป่วยเป็นหลายโรคจากโรคกรรมที่ท่านเคยกระทำไว้ จากประวัติของท่านเล่าเองนะครับ มีลูกศิษย์ของท่านนำมาเล่าหรือตัวท่านเองก็เล่าให้ฟังนะครับตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ไม่ว่าจะป่วยจากเป็นโรคไส้เน่านะครับเกิดอุบัติเหตุคอหัก นะครับหรือจะเป็น ไส้ติ่งแตก นะครับนี่คือเรื่องราวต่างๆนะครับอีกทั้งยังเป็นฆราวาสก็มีเช่นกัน ที่ป่วยแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร ตายก็คือตายนะครับถวายชีวิตแด่พระธรรมหลายคนก็หายหลายคนก็เจอกับตัวเองทั้งญาติตัวเองทั้งตัวของตัวเองนะครับใช้เรื่องราวของธรรมะเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับในการรักษา สิ่งแบบนี้ นะครับ ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองก็คงไม่รู้ เพราะว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มาก ก็มีพระคุณเจ้าหลายๆท่านหลายๆรูปนะครับ ท่านก็บอกไว้ว่า กายนะครับ กายกับใจเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กัน นะครับ ใจเท่านั้นที่จะบงการ ร่างกายให้กระทำอย่างโน้นกระทำอย่างนี้ ฉะนั้นแล้วเมื่อเจ็บป่วย นะครับ ก็ต้องรักษาใจให้ได้ ถ้ารักษาใจดีแล้ว ทุกอย่างร่างกายก็จะหายตามไปด้วยนั่นเอง นะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ หรือว่า หากใครอยู่ในอาการเจ็บป่วยนะครับ เล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปซื้อหยูกซื้อยานะครับ ลองใช้ธรรมโอสถ เข้าสมาธิเข้าห้องพระ หาที่วิเวกหาที่เงียบสงัด นั่งสมาธิ หรือนั่งดูลมหายใจในท่าไหนก็ได้ นอนก็ได้ นั่งก็ได้ ยืนก็ได้ ได้หมดนะครับ ลองดูเผื่อเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะไม่ต้องเสียเงินสักบาท แต่คุณค่า นานานาประการแทบจะหาอะไรมาเปรียบไม่ได้